ผลอ้อยเอิร์ทเซฟ rk03 ที่เราได้ลงคลิปวิดีโอไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้วจำจำวันที่แน่นอนไม่ได้ เราปลูกแบบท่อน ซื้อมาท่อนละหนึ่งร้อยบาท แยกเป็นสองหลุมปลูกที่เรา ก็ตามคลิปนั่นแหละ เราก็วางท่อนเลย นั่นอีก นั่นอีกหลุมหนึ่ง นี่กำลังแตกกอ นี่ก็ประมาณสองเดือนได้มั้งเดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละ ติดตามผลก็ โอเค แตกกอแล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ดูกันอีกทีว่า จะเป็นยังไงต่อว่าเราก็จะขยายถ้า ถ้าดี <laughs> นี่ไม่ดูก่อนว่ามันมีหลายคน ถามมาว่า ปลูกแล้วเป็นยังไงงอกดีไหม การวางท่อนเลย ก็ประมาณนี้ ก็ติดอยู่ จากห้าท่อนใช่ห้าท่อน ก็ได้สองหลุมนี้แหละ เราก็วางลงไปท่อนละสอง บางหลุมนั้นวางสามนะมันถ้าจะไม่ผิดแต่ก็งอกกันละงอกแค่สามหน่อแหละ เราก็เผื่อใจไปแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ชำ ถือว่าได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวไม่กี่เดือน ก็น่าจะ ขยายได้ สำหรับอ้อยเออร์เซฟ rk03 เราก็จะติดตามไปเรื่อยถึง ตอนได้คั้นน้ำว่า น้ำเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้อัปเดต ที่อายุประมาณสองเดือน จากแบบท่อนวางในหลุมปลูก